กัปตันเหรอคะนึกว่ามาเฟีย
ไม่ค่อยได้บินกันนี่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะเป็นยังไงบ้างเปรี้ยวหวานไฟที่แล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็ชนะน็อกตั้งแต่ยกแรกเลยค่ะกัปตัน
โอ้โหไม่เสียแรงที่มันฝึกสบาย ไม่ใช่มวยหมายถึงไฟบินคราวที่แล้วเป็นไง
ราบเลือดมากค่ะกัปตันขา
เดี๋ยว หวาน
คะ
ราบลื่นหรือเปล่า
คล้ายๆกันค่ะ แต่อีกสักพักจะเริ่มมีเลือดแล้วค่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ผู้ช่วยกัปตันหายไปไหนคะทำไมบินคนเดียว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
อย่าบอกนะว่าตกตายตั้งแต่ไฟที่แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาตามมา นี่ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานฟังให้ดีนะวันนี้สายการบินของเราก็มาดิครับแอร์ไลน์เนี่ยนะทั้งสองคนต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะผู้โดยสารของเราเนี่ยพิเศษมาก
อ๋อ
เพราะเขาสั่งข้าวกะเพราพิเศษแล้วเพิ่มไข่ดาวด้วยใช่ไหมคะหนูจำได้
ถูกต้องเราต้องพิเศษใส่ไข่ว้าย ไม่ใช่อาหารตามสั่งโอ้คือแขก VIP เอางี้ไปจัดของจัดอะไรให้เรียบร้อย
ได้ค่ะ
ผู้โดยสารมาแล้วมายืนรอตรงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้ลุกขึ้นมาเลยมากันครบเลยนะคะ
มากันครบ
เกิดแก่เจ็บตาย
ไม่ใช่ตาลปัดพระนะคน
น้องเขาขาดออกซิเจนเหรอคะหรือว่ายังไง
ลูกฉันยังเด็กอยู่นะคะ
ตอนเด็กๆไม่ได้อุ้มหรือว่าหัวฟาดเตียงอะไรยังไงมาไหมคะ
กินสบู่ค่ะ
กินสบู่
แต่หนูว่าสาเหตุที่น้องร้องตลอดอะค่ะน้องน่าจะรู้สึกว่ามีวิญญาณกำลังตาม
ผีกำลังจะอาม
กลัวก็สู้
หนูน่าจะกลัวทีมเดียวกันมากกว่านะคะด้านหลังอะค่ะที่ยืนนิ่งๆอะ
คุณแม่ ไม่จะกลัวใครฉันจะกลัวแม่ เดี๋ยวนะ
กลัวแม่ทำไมลูก
แล้วเขียนคิ้วบ้าเลยไม่เท่ากันด้วยเนี่ยฮะ
รีบไปจะขึ้นเครื่องไงลูก
จะเป็นติ๊กกินสีเขาทุกวันแล้วเราอะ
ไปขึ้นเครื่อง
กำลังงงกับสายการบินนี้จังเลยค่ะ
ก็มาดิ
ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็มาดิครับแอร์ไลน์เนี่ยที่นั่งไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนไหมนี่ VIP แต่ใครครับครอบครัวฮะ
นี่ค่ะครอบครัวค่ะ
กันนี่นะ
ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ
ทำไมฮะ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเที่ยวกับครอบครัวของผม
ไม่มีเวลา
ไอ้แจ๊ดกูรำคาญมึงมากเลยไอ้แจ๊ด
คุณบ้าหรือเปล่ารำคาญลูกเนี่ยฮะ
พาผู้โดยสารไปนั่งประจำที่
นี่คุณแอร์โฮสเตสคะ
ไหนก่อน
มีคนเฒ่าคนแก่มาเงี้ยเคยคิดจะช่วยยกกระเป๋าอะไรให้ไหมคะ
คือปกติอะค่ะทางสายการบินนะคะจะไม่ได้ถือสัมภาระให้ผู้โดยสารนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อให้จะแก่หงำเหงือกดูเหมือนใกล้จะตายพรุ่งนี้ก็ไม่ถือให้อะค่ะ
เอาเป็นว่าฉันต้องบริการตัวเอง
เดี๋ยวแป๊บหนูทำอะไรลูก เปิดหน้าต่างนี่เครื่องบินนี่เฮียไม่ใช่รถทัวร์
กัปตันคะเราไม่ตบหัวผู้โดยสารแบบนี้ไม่เป็นไรนะลูกนะ
คุณยายคะ
ดูกระเป๋าให้เขาด้วยลูก
โอเค
ทำเองก็ได้
เอาไว้ถึง เอาไว้ถึง กูว่าไม่ต้องบินแล้วล่ะ
หนูยายไปนั่งลูกไปนั่งกับคุณยายไป
หน้าป้า
ต้องติดพ่อติดแม่
ป้า
เป็นเด็กติดพ่อครับผม
ติดพ่อ
นี่เดี๋ยวเผื่อคนอื่นไปนั่งหนูตั้งตักพ่อลงไป
แต่นั่งนี่ เอาให้ดีก่อนนะเครื่องบินจะขึ้นแล้ว
หนูอะค่ะมีหลานเล็กๆที่บ้านหนูมีพอมีวิธีที่ทำให้น้องหยุดร้อง
อ้าวเด็กหิวนม
ค่ะหนูดูลักษณะแล้วแม่น่าจะไม่ค่อยมีนม
ไม่ค่อยมีค่ะไม่ทำ
หนูขออนุญาตให้น้องกินนมหนูแทนได้ไหมคะ
ดูครับ
ดู
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเสียสละของพี่เองดีกว่ายังไงลูก
ได้เยี่ยอะไรเนี่ย นี่ คุณเป็นคนอื่นอย่าเอานมให้ลูกฉันให้หลานฉันดูดได้ยังไงดูของยายด้วย
ยายนี่ก็ชั่วเหมือนกันนะ
โอ้ยไอ้หนูไปนั่งตรงนู้นไปนั่งกับคุณยายไป
มาทางนี้ลูกมา
จัดที่ไปลูกไป
อันนี้ อย่าไปเล่นกับน้องอย่างนั้น
ผู้โดยสารนะเตรียมรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะ
ประกาศจากก็มาดิครับแอร์ไลน์เราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 365 วันไปยังกรุงลอนดอนประเทศปารีสค่ะระหว่างทางนะคะเราอาจจะแวะให้ผู้โดยสารลงไปปัสสาวะไปอุจจาระหรือสามารถแวะหาญาติได้ตามจังหวัดหรือประเทศต่างๆได้ตามอัธยาศัยยังไงกดกระดิ่งเรียก
พี่ๆสักครู่ค่ะน้องดูการ์ตูนแต่หนูได้ยินเสียงแบบโอ้
เอ๊ะหนูทำไมโดเรมอนเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลยลูก
กำลังโชว์ไฟฉายทะลุมิติอยู่
พัฒนาการน้องไวมากค่ะพัฒนาการน้องขออนุญาตนะคะผู้โดยสารเกิดมีปัญหาเราก็จะแบบ
แพมเพิร์ส
กัปตันขาขออนุญาตดมนิดนึงว่าแพมเพิร์สหรือเปล่า
ทำไมไม่ไปห้องน้ำไม่สา ไอ้ชิบหาย
กัปตันทำร้ายผู้โดยสารไม่ได้นะคะ
กัปตัน take off take off แล้วกัปตันวุ่นวายมาก
เดี๋ยวห้องบินกูอยู่ไหน โอ้ทำไมโล่งโปร่งเหลือเกิน ให้ทุกท่านเข้าประจำที่ก่อนแอร์ด้วย
อีดอกก็ต้องมานั่งกับผู้โดยสาร จะสิ่งไหมเนี่ย ขึ้นแล้ว
กัปตันจอดก่อนจอดก่อนโอ้ยหัวเหี้ย กูอยู่นี่
เปลี่ยนที่เจ้าพี่
โอเค
ผู้โดยสารครับโปรดนั่งประจำที่ด้วยครับ
เดี๋ยวคุณขาเครื่องบินหรือกลุ่มลับคะเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าไอ้หลุมอากาศยัง ขณะนี้
ปล่อยไปเถอะครับ
เครื่องบินของเราเริ่มขึ้นสู่อากาศแล้วตอนนี้ผู้โดยสารปลดเข็มขัดได้แอร์โฮสเตสเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสารด้วยครับ
มีอะไรกินบ้างคะ
ได้สักครู่นะคะ
ว้าย
เดี๋ยว
เป็นอะไร วายขวดดิ
เด็กบ้ากินไวน์
หนูกินนมสิลูก
อ๋อ
ผมขอเป็นน้ำฝน
คุณขาไม่มีที่ขี้น้ำแข็งเลยคะ
มันไม่มีค่ะ
แล้วคุณเอามือไปทำอะไรมาป่ะเนี่ย
จับมือเยี่ยม
อะไร
ให้พ่อกินเถอะ
อ่ะพ่อมึง
ไม่ พ่อ
คิดว่าไม่กล้า
เอาน้ำแข็งออกแล้วนะ
น้องบอกให้เอาน้ำแข็งออก
เอาใหม่ค่ะน้องบอกให้เอาใหม่
นี่เครื่องจะลงเนี่ยไม่ได้ยัดหาเลยเลยค่ะ
365 วันค่ะเปลี่ยนแก้ว
อันนี้ไปเสิร์ฟอันนี้ไปเสิร์ฟ
อันนี้เก็บตู้เย็นไม่เป็นไร
เสิร์ฟโอ้พี่นี่เสิร์ฟ
ฝาดกำลังดี
คุยเฮี้ยกันครับเนี่ย
เอาไว้มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาอาหารเสิร์ฟเลย
โอเคค่ะกัปตัน
ไอสัตว์ไปงั้นแม่ง3 ทุ่มแน่เยี่ยวนะ
ยังไม่ได้ท้อแท้เลยขอท้อแท้ก่อน
เอาอาหารให้แม่งแดกเลย
ชีวิตคนเรานะลูกนะมันไม่ได้ราบเรียบเหมือนเครื่องบิน
เสิร์ฟอาหารให้กับผู้โดยสารด้วย
ยังไม่เข้าคำขายเลยค่ะจนกว่าจะเลิกถอดเดี๋ยวถอนหายใจพร้อม
ดอกนี่เขาพูดไม่ฟังกูเลยนี่เหี้ย
ชีวิตคนเรามันไม่ธรรมดาได้ค่ะว่าผู้โดยสารไฟนี้มันไม่ธรรมดาจริง
ที่
อดทนจนกว่าจะแลน
จ้ะ ขอล้ามบ่จ่าไก่ย่างบ่จ่าไข่นกบ่จ้าขอล้ามบ่ ไก่ย่างจ้ะ
น้องยัง
ขายดิ
ขอล้ามบ่จ้าหวานมันหวานมันจ้าพี่ขอล้าม
คุณทุบเดี๋ยวคุณ บนเครื่องคุณทุบกระบอกอย่างนี้เหรอคะ
ผู้โดยสารจะได้ชิม
คุณไม่มีอะไรตัดเลยเหรอคะเนี่ย
เผื่อผู้โดยสารจะชิม
แตกแล้วลูกไป
คุณเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากๆเลย
ทั้งซ้ายขวาเลย
วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันพี่อยากไม่ทาน แต่พี่อยากทาน พี่อยากทานโค้กอีกรอบหนึ่ง
แถวบ้านมึงไม่มีผู้ชายเลยไง หน้ากูก็อย่างนี้มึงจะทำลง
เล็ง
ผู้โดยสารและลูกเรือโปรดทราบตอนนี้เครื่องบินของเราตกหลุมอากาศจะกำลังเข้าสู่สภาวะอันตรายนะเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยแล้วนั่งประจำที่คาดเข็มขัดด้วยนะครับเครื่องบินเลี้ยวซ้ายเครื่องบินเลี้ยวซ้าย เครื่องบินเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เครื่องบินเข้าหลุมอากาศโอ้โห ออกจากหลุมอากาศ โอเคปลดเข็มขัดปลดเข็มขัดแล้วนั่งปกติ
ป้าจะขับเครื่องบินอ่ะ เขาอยากขับเครื่องบินอ่ะ
ไม่ได้นะคะ
ไม่เอาจะขับอ่ะ อยากนั่งแล้วอ่ะ
คุณแม่คุณพ่อช่วยบอกน้องหน่อยค่ะว่าขับไม่ได้
เอ้าทำไมขับไม่ได้ล่ะครับคุณ
มันอันตรายนะคะพี่
คุณจะบ้าหรือเปล่าลูกฉันมีนี่ครอบครัวฉันมีเงินนะทำไมจะขับไม่ได้ล่ะคะ
ขับอ่ะ
คุณหนูคะคุณหนูฟังหวานนะคะคุณหนูยังเล็กอยู่ไม่สามารถขับเครื่องบินได้นะคะ
โอ้ยเสือกโอ้ยเสือก ขับว่า
คุณหนูพูดเสือกได้แล้วเหรอครับ
ลูกฉันจะพูดอะไรนะฉันคนมีตังค์ เท่าไหร่ฉันก็เหมาฉันก็ซื้อ
กัปตันคะ
ผู้โดยสารตัวเล็กค่ะน้องอยากจะขับเครื่องบินแต่ว่า
ลูกชายของผม
ใครไปห้ามเขาไว้
ทางกฎของสายการบินไม่สามารถนะคะกัปตัน
ไม่ได้
คุณมานี่ดิ
แอร์
คุณมานี่ดิ
กระสู้เนี่ยห้าม
มีกระสู้ห้ามค่ะใช่ค่ะไม่ดูตัวเองเลยนะ
เรียกหวานฉันบอกแล้วไงผู้โดยสารเนี่ยชุดนี้นะเป็นคนที่พิเศษ VIP เขาซื้อตั๋วมาทั้งครอบครัว
ถูก
เขาอยากจะทำอะไรก็ตามใจเขาสิ
แต่ตามกฎของสายการบินแล้วห้ามผู้โดยสารขับเครื่องบินนะคะนอกจากกัปตัน
จะเป็นอะไรไปฮะก็แค่ขับเครื่องบินคนไหนลูกคนไหนคนไหนจะขับ
คนไหนจะขับคนนั้นน่ะ
ชายของผม
เอาหนูเหรอลูก
ขับครับจะขับเครื่องบินครับ
จะขับเครื่องบิน
ครับ
เราต้องตามใจเขาอย่าไปห้ามเขาหนูจะขับเครื่องบินเหรอลูก
ขับเครื่องบินแล้วหมวกก็แว่นด้วย
เอาไปลูกเอาไปเอาหมวกด้วย
เหมือนเลย เหมือนกว่ากัปตันอีก
ฮะ
ใส่แล้วเหมือนกว่ากัปตันอีก
เด็กมันมีอนาคตที่ดี
เอาตูดด้วย
ฮะ
เอาตูด
เอาตูดเหรอ
ตูดนะครับ ไปกัปตันไปกัปตันหลุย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 ไปกัปตัน อย่าไปกัปตันแม่ไปกัปตันพ่อไปกัปตัน
ไอ้ยี่นี่ล้อหลานนี่สับหลานนี่สับหลานนี่สับ เอานี่แน่งๆเอาอุปกรณ์มาเธอใส่ให้ดีใส่ให้เรียบร้อยเอาละไปทั้งครอบครัวนั่งประจำที่ครับ เดี๋ยวหนูไปขับเลยนะ ชุดนี้เดินทางไปพวกเราให้เขาไปพวกเราลงไปโดนใจไป
ไปแล้วเหรอกระบวนการตัดสินใจ หนูไปลูกขับไปเราจะไปไหนกันดี
โหครับ ท่านขา
ลืมกระเป๋าเดินทาง
เอ้าคุณขึ้นมายังไงคะเนี่ย
ได้ค่ะขึ้นมาได้
แล้วโลกก็ไม่กลางด้วย
ไม่เป็นไรหนูขึ้นมาได้ประกาศต่อค่ะประกาศต่อ
แป๊บหนึ่งเล่นดีหมดทุกคนเลย ไอ้ต้อยมึงไม่คิดจะคัดที่อะไรเลยใช่ไหม
ก็มาดิครับทั้งหมดทั้งมันทั้งหารีบอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบอย่าช้าก็มาดิครับ